พักใจ พักกาย สบายสบายกับเพลงเพราะ สาระใกล้ตัว รู้ไว้ได้ประโยชน์ กับรายการ สบายดีที่ 98 98 เมกะเฮิรตซ์ สวท.พัทลุง
ถึงแม้ว่าพัทลุงเราจะเป็นพื้นที่นอกจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคุณผู้ฟังแต่เราก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้เนาะเราอยู่ในพื้นที่7จังหวัดภาคใต้ตอนล่างแล้วก็อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยเดียวกันเพราะฉะนั้นครั้งใด ที่ประเทศของเรานะคะพื้นที่ไหนก็ตามแต่เกิดภัยต่างๆขึ้นที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกต่อความเดือดร้อนต่อชีวิตทรัพย์สินของ คนไทยนะคะ เราก็จะได้รับน้ำใจหลั่งไหลช่วยเหลืออยู่ตลอดแล้วเราก็ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีเช่นนี้ก็ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ฟังเนาะเราก็จะได้เห็นน้ำใจหลั่งไหลเข้าไปช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งล่าสุดเรื่องนี้ที่จังหวัดนราธิวาสเขาก็มีการเร่งสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่บริเวณตลาดมูโนะนะคะเพื่อที่จะจัดทำโครงการจัดรูปที่ดินโดยวันนี้นะคะ นาย ว่าศักดิ์เจิมจิระโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนราธิวาสบอกว่าเนี่ยค่ะจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่บริเวณตลาดมูโนะเนี่ยนะคะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้สั่งการให้เร่งดำเนินการช่วยเหลือให้ประชาชนผู้ประสบภัยได้มีที่อยู่อาศัยโดยเร็วที่สุดเร่งซ่อมแซมบ้านโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะร่วมกับที่ทำการปกครองจังหวัดนราธิวาสแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลนำไปประกอบการจัดทำโครงการจัดรูปที่ดินนำแนวทางของการจัดรูปที่ดินมาพัฒนาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะอีกทั้งอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยก็ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ลงมาช่วยเหลือด้วยนะคะแล้วก็จะเร่ง สำรวจให้แล้วเสร็จให้เร็วที่สุดในช่วงประมาณเนี้ยวันสองวันนี้ค่ะเพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนท่านบอกว่ารอคอยไม่ได้นะคะเมื่อได้รับข้อมูลทั้งหมดแล้วก็จะมีการวางแผนการพัฒนาเพื่อให้สอดรับกับบริบทของพื้นที่ที่สำคัญเลยก็คือต้องคำนึงถึงเรื่องของน้ำท่วมอะค่ะเพราะว่ามักจะเกิดขึ้นทุกปีซึ่งการพัฒนาในครั้งนี้ก็ต้องให้ครอบคลุมการแก้ไขปัญหาในทุกมิติด้วยส่วน การซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายไม่มากนักเป็นการซ่อมเล็ก ทางสำนักงานโยธาธิการแล้วก็ผังเมืองจะประสานช่างเครือข่ายมาดำเนินการขณะที่วัสดุยังต้องการอีกจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง กระเบื้องนะคะมีกระเบื้อง ปูนซีเมนต์นะคะสองอย่างนี้ก็ขอเชิญชวนร่วมบริจาคเงินเพื่อเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะนะคะตอนนี้เปิดบัญชีโดยผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสชื่อบัญชีค่ะเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะเลขที่บัญชีนะคะ 905-366-1220 ฟังไม่ทันอย่างไรเข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้สื่อออนไลน์ของกรมประชาสัมพันธ์ทั่วทุกสื่อนะคะเรามีการลงช่องทางในการที่จะให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่มีกำลังในการช่วยเหลือได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถก็ส่งเป็นกำลังแรงใจช่วยเหลือส่งตรงไปให้กับพี่น้องในพื้นที่ของเราก็ได้นะได้ติดตาม คลิปติดตามข่าวนะสำหรับทีมงานของสื่อกรมประชาสัมพันธ์นะคะโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต6ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะเราเห็นการถ่ายทอดความรู้สึกของผู้ที่สูญเสียเนาะสูญเสียบ้านมีอยู่ท่านหนึ่งบอกว่าทำงานกับแม่นะคะเก็บเงินสร้างบ้านกว่าจะได้บ้านหลังนี้มาโอ้โหยากมากคือพูดทั้งน้ำตาเลยนะคือแบบดูแล้วแบบเศร้ามากอะเศร้ามากจริงๆนะคะเพราะนั้นช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะช่วยซับไม่ได้ก็อย่างที่บอกก็คือให้กำลังใจส่งกำลังใจให้ส่งไปถึงผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกๆคนนะคะฝากกันไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ